เออแต่ว่าจะมีคนเว้าให้เพิ่น เพิ่นไปยืนจ่มอยู่ผู้เดียวอยู่กลางถนนพุ่น
ตอนใช้สอบมันเนาะ
อืมเว้าผู้เดียว ให้ไปซื้อทานทานบ่มีเขาเลยให้ฟืนมา
มันบ่มีจักรุ่น เพราะว่าให้ไปซื้อไปสอบ
อืม
ไม่มีก็มีหนี
ปกติเขามีมาขายเป็นสอบมันบ่ ฮะ
มันก็ตะกี้เขาเจ้ามีรถมาแก่มาขายแล้วแบบนี้มันประมาณเป็นเดือนกว่าแล้ว
อืม
เราไปเฮ็ดงานก่อสร้างเหรอ
รอรอมันเดือดก่อน รอมันเดือดก่อน
ถ้วยนั่นคือมาวางไว้ซะ
ถ้วยมาหมาแหม น้ำบิงซูแหม
ฮะ
น้ำไอ้บิงซู
โอ้
น้ำกินหมาบิงซูคน
ให้อัน กินร้อยเลียน้ำได้บ่น้ำในถ้วยนั่นน่ะ
ลอยอยู่ใส่ลอยได้อีก ฮะ ลอยอยู่ใส่ ย่าเลี้ยงหลานเอาคือคือกันหลานกับยายไหม ช่วงรอน้ำเดือดนะคะลวกเส้น <laughs> น้ำบ่เดือดบ่มีทานพี่น้อง
เขาเพิ่มสิแบบว่าให้เด้
เออไปสั่งเขาซื้อแล้วเขาลวกเสือมาให้ใส่ฟืน รอก่อนนะจ๊ะ ดิมดิมหันมาดูอายะอังยะหันหลังเด้อดิมดิม
ยิ้มยิ้มสิลูก
ยิ้มสิลูกเขาคือมืดแต่สัวไอ้กล้องมันไอ้นั่นกล้อง
กูยิ้มนะ
กล้องกล้องมันกล้องมันย้อนแสง กล้องมันย้อนแสงมาเล่นกับน้องนี่มา มาเล่นกับน้องแล้วลูก
โอ้โหโอ้โห
เอ๊ะเอาดังเป็นยังไงดังก็เป็นบาดบาดฮะจมูกคือบาด
จุ๋ม
เออใครทำหนู นะให้ยายดูสิให้ดังย่าดูสิเอาเอายางมาแล้วยางมาแล้วยางมาหายายจุ๋มละ ตาเอ๋รองเท้ากับว่าไทย รองเท้าแต่ว่าไทยถือเอ้ยก้นหน่อยอ่ะ เออเลี้ยงกับน้องมาลูกเอ้ยเอ้ยบอกยายย่ารองเท้าให้หน่อยยายย่ารองเท้าร้านหน้าบ้านนะรองเท้าหน้าบ้านพุ่นหน้าบ้านเพิ่นน่ะ อีไม่ร้านเนี้ยมันสิเหยียบแก้วเหยียบน้ำเด้ จ้า มา อันพี่น้องนี่มื้อนี้เพิ่นอารมณ์บ่ค่อยจ่อยปานใดเด้อ อารมณ์บ่ค่อยจ่อยปานใดคอยเว้าอยู่ จักสิมารูปแบบใดถ้าเบิ่ง พวก เนี่ยเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นไป ยืนยิ้มหวานอยู่พุ่น
เราบ่เฮ็ดงานย่ายนี่เราว่าเราไปเฮ็ดงาน
รอไปจุ่มกัน
ไปเฮ็ดงานแล้วไปเฮ็ดงานก่อสร้างแล้ว
ทานนั่นมันอึดไหม
เทพมหานคร
เบิ่งด้วยมันหยังนะ
รอไปจุ่มก่อนไปจุ่มกินแล้วแล้วเขาย่างไปพร้อมกัน
มาเฮ็ดหยังมึงงานมึง
แล้วแล้วใกล้แล้วแล้วแป๊บนึง นั่งรอแป๊บนึง
จ้า
เพชรแม่อังญ่า
ผมลงงลงงยางน่ะ มันใส่หลายเนาะ
มาเอาถ้วยเอ้ยไปน้ำละ
ขามันเด็กหน่อยแล้วล่างมันใหญ่ขา
โอ้ยเดี๋ยวพี่จุ๊บเอาไว้น้ำก่อน
อืม กินแล้วเลี้ยวเมียนพระเขาให้เรียบร้อยบ่ให้เอื้อยยากแต่ความแต่ความ
แต่ว่าบ่บ่ว่าขาบ่โผล่
ไอ้ละเก่งเก่งเก่งคุณหลายๆเด้อ
อืม เป็นไรกัน Never mind
อือหือ
ถ่ายรูปพร้อมเหรอ
Thank you.
ฟิไล
วิไลอืม